เราดูข่าวนะคะ ดูข่าวอย่างเดียววันนี้ก็ขอบคุณนายช่างนะคะ กับคุณนายสวนผักนะคะ ที่ทำให้แอดย่ารู้จักคำว่า YouTube นะคะ ดูแบบ ดูแบบไม่ดูอะไรเลยนะคะ ดูแบบ ไม่หลับไม่นอนนะคะ <laughs> รอดูแบบโอ้โหนะ คนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ เห็นความไม่ถูกต้องนะคะ แอดย่าเป็นคนที่ไม่ชอบความอยุติธรรมนะคะ แอดย่าดูข่าวนะคะ จากข่าวแรกๆเลยนะ ตั้งแต่ไม่มีช่อง แอดย่าไม่รู้จักคำว่า YouTube แต่แอดย่าดูดูข่าวทีวีข่าวช่องใหญ่ แต่แอดย่ามีโทรศัพท์นะคะ เป็นคนที่แบบ ทำทำธุรกิจกิฟฟารีนเนาะ ก็มี Facebook มีอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ยังไม่รู้จักคำว่า YouTube นะ วันนี้แอดย่าไป ยังยังมีคนเยอะแยะที่ไม่รู้จักคำว่า YouTube นะ ขนาดแอดย่าไปไปรำวงที่ ที่ไปเต้นหรือว่าไป ไปที่สวนตุงเทศบาลนครเชียงรายนะ ทุกคนนะบางคนยังไม่รู้จักคำว่า YouTube นะ จะมี Facebook Live เนาะ ทุกคนจะรู้จักคำว่า Facebook นะคะ แอดย่าไม่ค่อยได้แชร์นะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยแชร์นะคะ เพราะบางทีในเพื่อนของเราเขาอาจไม่ชอบเงี้ย แต่ว่าถ้าคนไหนเป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ช่องเวลาแอดย่าลงคลิปมันก็จะแจ้งเตือนไปในในในโทรศัพท์ของทุกท่านนะคะ <laughs> นี่แหละ แอดย่าเล่าถึงว่าที่ ต้น แรกๆเลยที่แอดย่ารู้จักคำว่า YouTube ก็คือแอดย่าไปนะคะ ไปติดตามชีวิตนายช่าง คุณนายสวนผักนะคะ ติดตามจนไม่หลับไม่นอนนะคะ ก็เลยได้ไปนะคะ ขอลูกไป ก็เลยได้ไป ก็เลยรู้จัก วันนี้ก็ดูข่าวแล้วก็แอดย่าเรื่องเสียงเพลง แอดย่าชอบเสียงเพลงอยู่แล้วนะคะ เป็นคนชอบม่วนชอบเสียงเพลงตั้งแต่สมัยไหนมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะคะ เป็นคนชอบเพลงนะคะ ก็เลย ได้มีโอกาสเนาะ ได้รู้จักคำว่า YouTube เดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะ เขาเรียกว่าหูทิพย์ตาทิพย์ บางคนถามว่าไม่ไปหานายช่างคุณนายสวนผักไม่ไปจำปาดงไม่ไปสี่กอแล้วเหรอนะคะ แอดย่าเตรียมงานอยู่ที่จะไปนะคะ เตรียมเก็บเงินเยอะๆแล้วซ่อมรถที่มันประหยัดนะคะเนาะ ซ่อมรถให้มันดีแล้วก็จะเดินทางนะคะ แล้วต้องลาตลาดเป็นเดือนเลยนะคะ <laughs> กะกะกะพกเงินไปเที่ยวนะคะ <laughs> ต้องมีเงินเยอะๆนะคะ สะดวกก็จะนอนไปเรื่อยๆนะคะ จะไปทั้งอีสานจะเที่ยวไปแล้วก็เที่ยวไปดูไปถึงกรุงเทพไปทุกที่นะคะ ค่ะอะไรนะคะจำที่เดิมๆแต่ต้องค่อย ค่อยไปค่ะโลกแบบนี้ใช่ไหมเรื่องคุณหมอใช่ไหมค่ะ ไปบ่อยๆและเด้อค่ะ ความจำเก่าๆก็จะต้อง ค่อยกลับมาโรคแบบนี้ เป็นเร็วหายช้าใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ใช่ค่ะคุณพี่ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเด้อชื่ออะไรแอดหอมมาเป็นภาษาอังกฤษ ใช่ค่ะ ใช่เป็นง่ายหายช้านี่คือเรื่องจริงค่ะ เป็นง่ายหายช้าใช่เลยนะคะ วันนี้นะคะ